สวัสดีค่ะรันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของการทำขนมใส่ไส้แล้วนะคะ ซึ่งการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่เราจะต้องเตรียมของหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ เราไปดูวิธีการ ห่อขนมใส่ไส้กันเลยค่ะ
ตอนนี้วัตถุดิบพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็มาดูกันว่าวัตถุดิบในการทำขนมใส่ไส้นั้นมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าขนมนะคะ หน้าขนมตัวแป้งนะคะ หน้าขนมที่เพิ่งกวนเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวนะคะ เรานวดไว้นะคะ เพื่อจะมา หุ้มไส้นะคะ อันนี้เป็นไส้ขนมนะคะ หุ้มไส้ แล้วก็จะมีไม้กลัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นก้านมะพร้าวนะคะ เราจะมาทำ ตวนนะคะ ห่อใส่ไส้นะคะ ก้านมะพร้าว ก้านมะพร้าวเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีใบตองนะคะ ที่เรา ตัดไปเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงมือห่อนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหุ้มไส้ก่อนนะคะ เอาแป้งข้าวเหนียวหุ้มไส้ให้มิดนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้มือเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแป้งขึ้นมา ไม่ต้องเยอะนะคะ ลูกประมาณ เท่ากับไส้ขนมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กดให้แบนๆ วางไส้ไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ รีดหุ้มให้มิดลูกนะคะ แล้วก็ปั่นให้กลม วางบนใบตองนะคะ ลองทำอีกลูกนึงนะคะ เราไม่ใส่แป้งหนานะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำปั้นหุ้มไส้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียม ตัวไส้นะคะ อันนี้เราหุ้มไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ ตอนนี้ตัวแป้งนะคะ แป้ง นี่นะคะ เราใช้ใบตองนะคะ อันนี้ใบตองนอกนะคะ นี่ใบตองนอก แล้วก็วางใบตองด้านในนะคะ ด้านในจะเล็กกว่าใบตองนอกนะคะ วางทับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วช้อน ในการตัก หน้าขนมนะคะ ช้อนแบบนี้ เราก็จะตักมาเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาง แล้วเราก็หยิบไส้นะคะ วางไปบนแป้ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ หน้าขนมโปะอีกรอบนึง มานี้นะคะ แล้วเราก็จะห่อนะคะ เราจับริมสองข้าง เข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็จับด้านอันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ จับพับขึ้นมา เป็นทรงตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางขวามือ จับพับขึ้นมา เป็นทรงตั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ก้านมะพร้าวนะคะ เขาเรียกว่าเตี่ยวนะคะ พันรอบนอก แบบนี้นะคะ ใช้ไม้กลัด ไม้กลัดนี้ก็ทำจาก ทางมะพร้าวเหมือนกันนะคะ เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ ใช้แบบนี้ตัดปลาย อันนี้ก็จะได้ขนมใส่ไส้นะคะ ห่อแบบทรงสูงนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งห่อค่ะ ใบตองนอกนะคะ อันนี้ใบตองใน อันนี้ด้านหัวใบตองนะคะ อันนี้หัวใบตองอันใหญ่นะคะ ปลายใบตองอยู่ตรงนี้ ส่วนอัน ทับไปนะคะ เราใช้สลับกันเอาหัวมาไว้ทางท้าย นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัก หน้าขนมมาเลย อันนี้เราทำขายนะคะ เราขายไม่แพงนะคะ เราขายสามห่อสิบบาทถูกมากเลยนะคะ ก็ช่วยๆกันไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจคนก็แย่นะคะ ก็พอมีกำไรบ้างแต่ไม่มากนะคะ อันนี้นะคะ จับมาแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือยกขึ้นมา ทำเป็นทรงตั้ง ขวามือพับยกขึ้นไป แล้วก็ใช้ทางมะพร้าวนะคะ เป็นเตี่ยวพับ กัดเข็มกัดนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ ขนมใส่ไส้นะคะ เดี๋ยวขอไปห่อให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วมาดูตอนห่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขนมใส่ไส้ของเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะนำไปนึ่งนะคะ ทีละชั้นนะคะ เราไม่เต็มสอง ไม่เต็มสองซึ้งดีนะคะ อันนี้เต็มซึ้งนะคะ อันนี้ก็ไม่เต็มดีนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากสูตรของเจรันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือด ตอนนี้เรากำลังตั้งไฟอยู่
อันนี้เรา
ก่อไฟตั้งน้ำแล้วนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ เราจะนำขนมไปนึ่งนะคะ แล้วเราจะใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราจะนึ่งขนมใส่ไส้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยว ยี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้เรานึ่งขนมใส่ไส้มาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะเอาออกจากเตาแล้วนะคะนี่นะคะ นึ่งแล้วสีหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ เรายังแกะห่อไม่ได้นะคะ เรารอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราจะมาแกะห่อดูข้างในกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมใส่ไส้ของเจรันรันรัน channel นะคะ อ่า เย็นแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาแกะห่อดูกันนะคะ ห่อเลย นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น่าทานมากเลย ก็ทำไม่ยากนะคะ แต่มันจะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ